สวัสดีครับผมชื่อชิลีครับวันนี้อยู่ใน map Tower X ครับวันนี้ผมจะมารีวิวเราจะมาสอนเล่นจอครับ จอค่าว่า3นะครับฟังได้เลยครับฟังจอไปเลย ตอนนั้นค่าว่า3ตอนน่าจะถูกอยู่แล้ว แต่ผมเล่นโหมดเอเปิดนะครับผม อัพ cooldown ไปครับกดดีแล้วก็อัพครับเพราะว่าจอตรงนี้มันจะนี่ลด cooldown ลดราคาครับเนี่ย อัพ2ขั้นอ่ะมันก็เป็นน้ำมันขึ้นแล้วครับเนี่ยอัพได้คือจะมี2สายครับ โอเค ตอนนั้นเป็นตัวมันต้องใช้ทองทีละ 4,500 ครับ ถ้าจะซื้อจอน ตอนข้าววางต้นเกมได้ครับ น้ำเมก็ถ้าเอาเป็นขั้นสองมันอัพถูกครับแต่จะเป็น2สายครับ คือ2สายนั้นจะมีประโยชน์มากอยู่ครับมี2สายประโยชน์มากน้อยมากแล้ว แต่สุดครับโอเค จะตีไปเป้าเดียวครับน้ำเม็ด8น่าจะแรงไหมก็กลางๆไม่ได้แรงมาก โอเคสคิปไป ผมเอาเอฟเฟกมาเล่นเพราะว่าอะไรวันนี้มันจะมีตัวเกาะอยู่ โอเค <laughs> ผมก็ต้องเอา AOV มาด้วย ต้องเตรียมพร้อม ก่อนรีวิว จอมันจะโจมตีเป้าเดี่ยวครับมาโจมตีเป้าเดี่ยว แล้วเราต้องรอ ตั้งอีกครับโอเค โจมตีเป้าเดี่ยว โอเค เอาตัวฟาร์มก่อน ต้องเกมแล้ว ต้องเกมมันให้ซอมบี้เลือดที่12เฉยๆแล้ว3ตัวมันก็แตกได้ครับมันช่วยได้อยู่ นะมันจะ3ตัวได้อยู่ครับเป็น damage ยังไม่แปลกครับ8 8 3ตัวก็16ครับโอเค21 24ยิงไว้อยู่ครับแต่มันจะตกเกมได้ รอตังค์สักแป๊บครับมันก็ไม่ได้นานหรอกครับตังค์ฮะ โอเคเริ่มจะโหลดแล้ว ความรู้สึกมันจะโหลด ปรับไป รอเงินครับรอเงินครับ 4,000ครับรออีกสัก 1,400 เราจะพูดถึงสายบนกันครับสายบนความสามารถคือเจาะเกาะได้ครับแล้วก็ในแมน20ครับระยะ 16.5 ครับ อัพไปเลยครับมันจะเจาะเกาะได้ครับ ใช่แต่โจมตีเป้าเดี่ยวก็เสียก็โจมตีเป้าเดี่ยวครับโอเค ก็แรงอยู่ครับ โอเคแรงแค่ ตึกแค่เนี้ย เรียบร้อย ก็คือมันเป็นตัวต้นเกมได้ครับตัวต้นเกมได้ถ้าเล่น เพราะว่ามันจะยากเพราะเอเปอร์มันเล่นยากอยู่แล้วถ้าเล่นเราเล่นแบบแคบๆ โอเค <laughs> ยากขนาดไหนแม่งยากจนแม่งต้องเอา supply มาอย่างคุณ supply มีเยอะครับไม่เป็นไร เออคูณนานไหมเกือบนานโอเค โอเคก็รอสัก3,000นัดแล้วก็โหตัวไอ้เสร็จระเบิดมาอีก
Raining death is on its way.
ใช้แม่ง supply เลยครับร้อย พิษอีกโอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอเวลาฟาร์มนะครับเร่งเลย โอเคครับอัพจอเลยครับจอ ราคา 3,250 ก็อัพไปเลยครับ มันจะเพิ่มโลคูดาวครับเพิ่มส่งกระบอกครับโอเคค่าสุดท้ายอัพ 50,000 โคตรแพงครับโอเคเราอัพสายล่างก่อน สายล่างงั้นใช้1,200ครับมันจะเพิ่มเป็น AK ครับและเพิ่มยิงสับจากเกาะครับพกคูดาวครับ เพจช่วยยิงครับปับปับปับ เนี่ย เลเกมมันก็ตึงเนี่ยเลเกมมันก็ตึงครับเนี่ยพวกมันจะไปตกเกาะเยอะ ถ้าเจาะเกาะมันจะสบายหน่อย อ๋อ โหลดอีกแล้วแม่ก็ มันในเปิดจะยากหน่อยครับมันจะยาก เออ โคตรเติงมันได้เปิดมันจะยาก ถ้าคุณจะเล่นหมดอันนี้จะยากหน่อย โอเคครับก็รอตามสักแป๊บก็รอ ต้องรออยู่แล้ว เฮ้ย
En route. It's freedom time.
โอเคครับเราอัพจอขั้นล่างแล้วครับมา ขั้นล่างนั้นเพิ่มน้ำเมจ42เพิ่มกระจายกินกระสุนแล้วติกวายขึ้นครับยังยิง2กระบอกครับโอเค เริ่มเลยฟับ มันจะตึงหน่อย เธอครับตัววิ่งไวมาอีกแล้ว โอเคครับแล้วก็อาสายล่างเรียบร้อยก็กด skill ไป โอเคครับอัพค่า52,050ครับ มาดูความสามารถของจอกันนะครับ จอนั้นมีความสามารถก็คือยิงเร็วแล้วก็ ตีเร็วครับแล้วก็มันก็เป็นตัวที่ เฮก็สูงครับแล้วก็ข้อดีก็คือ มันกด skill ได้ครับแต่มันก็เสียหนักรวมก็คือไม่เจาะเกราะครับ คือไม่เจาะเกราะมันก็เสียหนักมาพี่ก็หนักดีครับ เพราะมีมันมีเกราะเยอะมีพวกนี้เหมือนบรรดากับคนได้เปิดแล้วจะยากนะครับแล้วก็โห เฮ้ยนักรบคุณนี่เลย
Raining death is on its way.
ใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น แม่งมาเป็นฝูง แล้วคือขนาดมันแห้มันไม่ได้จอกเกาะครับ ก็จะยุ่งยากนี่แหละหลานนี่แหละ แล้วก็ใส่ละข้อดีก็คือมันนั้นเจาะเกาะได้แล้วก็ ยิงเร็วครับแล้วก็ยิงส่งก็บอกเขากระจายกระสุนครับแล้วก็นะครับกด skill ฟันนะแล้วก็เสียคือไม่ตกร่องห่วงครับแต่ ก็ส่วนตัวกับ คือส่วนสมจอคือจอจะเป็นสายปากครับแต่ถ้าเป็นจอสายล่างจะใส่เน้น เป็นรี damage ครับ โอเคมารี damage แน่นอนว่ามารีมันแรงแน่นอน โอเคครับมันก็จะถึงเวลสุดท้ายแล้ว มีให้นี่แหละครับแค่ damage แค่จอนะฮะ ข้อเสียมันก็มีแค่นี้แหละ โอเคครับ ถ้าเรามีตัวมีดฟันทะลุเกาะได้สบายแน่ คือมันต้องกด skill ให้โดน คือมันมีประโยชน์มากครับไอ้ skill จอในสายล่าง คือศัตรูจะมันเรามองอะไรเราไม่เห็นแต่เรากด skill ได้ครับเนี่ย แค่นี้ก็เคลียร์เจาะเกาะได้สบาย เรียบร้อย มาเริ่มตึงแล้วครับมันจะเอ็กเปิดเข้าไป3 2 1รับ damage โค skill โอ้โหตัวมัน <laughs> รับ damage ครับ buff แป้งคือ buff เจาะคือจากกระหนอนแม่งที่พอเลือดครึ่งหลอดเลยอะ แน่นอนละลายเป็นน้ำครับ เรียบร้อย จบไวๆครับแบบชิวๆโอเคไปตัดสรุปกันนะครับ โอเคครับก็สรุปของตอนเราบอกก็ มันนะครับคือความสามารถก็มีนะครับ ถ้าในสายบนจะเป็นสายเน้น support เพื่อครับคือ buff ให้เพื่อนครับ จะเป็นแบบนี้ครับใส่ buff เพื่อนครับ คือว่าให้เพื่อนครับจะสายบนครับมันจะเสียคือไม่จับก่อนเลยแหละก็หนักหน่อย เรามันเป็น support ถ้าสายล่างคือมันจะเน้น skill ครับคือเน้นน้ำแมว skill ได้ครับแต่มันก็เสียไหมก็มีแค่มันตรวจล่องหนครับคือก็เสียก็ไม่ได้หนักมากครับคือถ้าหนักจริงๆล่องหนแหละคือกับ ถ้าเจาะก่อนแล้วก็มีประโยชน์ครับโอเคก็สำหรับนี้ก็ต่อไปก็จะเหลือตัวที่เขาผมจะดูตัว สำหรับมือ จริงคือ Laser Gunner ครับโอเคก็ฝาก กดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับในเราไปก่อนสวัสดีครับ